ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนที่หลาย ๆ ท่าน request มานะครับ ถามกันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่คุณปอนจะเอาปืนรุ่นนี้มารีวิวลงช่องสักทีอยากดูแล้วนะฮะ <laughs> ผมเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้นำมารีวิวนะครับ พอดีว่าได้รับความอนุเคราะห์มาจากปืนราชาอยู่ที่วังบูรพากรุงเทพนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านมาก กระบอกนี้ก็ตามที่เขียนไว้ในปกคลิปนะครับ ก็เป็น Kimber K6S มาในกระเป๋าผ้านะครับ แล้วมันก็จะมีกล่องกระดาษสีดำนะครับ กระเป๋าผ้าจะใส่ในกล่องอีกที แพคเกจจิ้งก็ทำมาดูดี ในกล่องก็จะมีคู่มือ มีแถมน้ำมันหล่อลื่นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจล็อกปืน ซึ่งผมคงไม่ต้องให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูปืนเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Kimber K6s dasa นะครับ DASA ก็คือชื่อรุ่นย่อยนะครับ มันก็ย่อมาจากระบบการทำงานของไกปืน DA ก็คือ Double Action SA ก็ Single Action นะครับ ปืนกระบอกนี้มันก็ยิงได้ 2 ระบบทั้ง Double ทั้ง Single แล้วกระบอกนี้ก็จะเป็น .38 Special นะครับ เขาเขียนไว้ที่ลำกล้องเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ายิงบวก P ได้ไหมนะครับ เท่าที่เปิดดูข้อมูลจากคู่มือ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ของ Kimber เขาก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะ confirm เพราะเดี๋ยวท่านไปยิงแล้วปืนแตก ผมจะซวยเอานะครับ เอาเป็นว่าใครรู้ว่ายิงบวก P ได้ไหม คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกโม่นะครับ โม่จุ 6 นัดนะครับ ตอนที่มันเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เจ้า Kimber K6S เนี่ยมันเปิดตัวในงาน SHOT Show เมื่อปี 2016 นะครับ ที่สหรัฐอเมริกา ตัวแรกที่ออกมาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ลำกล้อง 2 นิ้ว แล้วก็โม่จุ 6 นัด แต่ว่ามันจะเป็นนกในนะครับ ออกมาทีแรกเนี่ยต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าว้าวมาก เป็นปืนที่สวยมากนะครับ ทำมาได้ดี Kimber เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความประณีตในการผลิตอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกที่ตั้งบริษัทมาเนี่ยแรกๆเขาก็ทำปืนยาวปืนไรเฟิลนะครับ ที่เป็นเกรดสูงเลย งานเนียบมากนะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นก็ หันมาทำปืนสั้นพวก 1911 จนปัจจุบันเนี่ย Kimber น่าจะครองตลาดปืน 1911 ไปแล้วนะครับ น่าจะขายดีที่สุดในโลก แล้วก็มีให้เลือกเยอะที่สุดในโลกนะครับ และปืน Kimber นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเนี้ยบจริงๆ แล้วก็มาเป็นปืนลูกโม่นี่แหละครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็พัฒนามาเรื่อยนะฮะ จากลำกล้อง 2 นิ้วก็เพิ่มมาเป็น 3 นิ้ว ปัจจุบันเท่าที่ผมเปิดดูในหน้าเว็บของ Kimber เนี่ยมีตัว 4 นิ้วศูนย์ปรับออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะมาดูกระบอกนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากระเป๋าออกก่อน ท่านจะได้เห็นปืนชัดๆนะครับ ที่ลำกล้องปืนด้านซ้ายก็จะบอกชื่อรุ่นครับ K6S ตัวหนังสือฟอนต์เนี่ยสวยงามมากนะครับ แล้วก็ที่เฟรมปืนนะครับจะมีเลข serial number แล้วก็บอกที่ตั้งโรงงานนะครับ ดูฝั่งทางด้านขวานะครับ ที่ลำกล้องก็บอกขนาดกระสุนอย่างที่บอกไปนะครับ 38 แล้วก็มีโลโก้ Kimber ที่เฟรมปืนบริเวณ side plate นะครับ วัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยทำมาจาก stainless steel ทั้งกระบอกนะครับ การทำผิวของเขาก็จะปัดเงานะครับ แต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันจะไม่เงาวับเหมือนปืนสมิธนะครับ ตัวนี้มันจะปัดแบบให้เห็นเป็นรอยขนแมวนะฮะ ดูประกับด้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นด้ามไม้วอลนัทนะครับ ลายไม้สวยงามมาก มี checker แล้วก็มีโลโก้ Kimber นะครับ ประกับนี่กำได้ 2 นิ้วนะครับ นิ้วก้อยโผล่นะ ก็เป็นปกติของปืนลูกโม่ขนาดเล็กพกซ่อนนะครับ ของสมิธก็ 2 นิ้วแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ พูดถึงมิติปืนนะครับ ขนาดมันเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโครง J กับโครง K ของสมิธนะครับ มันต้องไปเทียบกับปืนโคคอบราไม่ก็โคดีเทคทีฟขนาดพอๆกันเลยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เป็น 6 นัดเหมือนกันด้วย ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ ขนาดกำลังดีครับ ความยาวโดยตลอดของตัวปืนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 17 เซน สูงประมาณ 11.3 เซน แล้วก็มีความหนา หนาสุดก็น่าจะเป็นช่วงตัวโม่นะครับ จะหนาอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนนะฮะ ให้ดูที่ตัวโม่ของรุ่นนี้นะครับ เขาจะปาดแบบแบนไปเลยนะครับ ซึ่งก็แปลกตาดีนะฮะ ปาดตรงๆให้มันดูเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักไปได้เยอะพอสมควรนะฮะ ตัวนี้จะเป็นลำกล้อง 6 เกลียวนะครับ ให้ดูที่ช่องโม่นะครับ รูโม่ก็ถือว่าหนาพอสมควรนะฮะ ทำมาได้หนา แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ ก็คือช่องล็อกโม่ที่มันจะล็อกกับตัวล็อกโม่ที่อยู่ที่โครงปืนเนี่ยครับ ขาล็อกโม่เนี่ยเขาทำเยื้องมาเฟรมปืนทางด้านขวาพอสมควรนะฮะ ในขณะที่ปืนค่ายอื่นเนี่ยเขาจะทำค่อนไว้ตรงกลางนะครับ การที่เขาทำให้มันค่อนมาทางขวาแบบนี้นะฮะ มีข้อดีก็คือ ตัวโม่ นะครับร่องที่ล็อกเนี่ย มันจะเยื้องมาในจุดที่ผนังโม่มันหนานะครับตรงนี้มันจะทำให้ตัวโม่เนี่ยไม่บางเพราะว่ามันไม่ได้เซาะลงไปตรงกลางโม่นะครับตรงกลางช่องที่ใส่กระสุน บางยี่ห้อเนี่ย มันจะล็อกตรงกลางเลย ตรงกลางกระสุนซึ่งจุดนี้มันเป็นจุดที่มันบางนะครับ Kimber เขาก็หลีกเลี่ยงนะครับทำมาได้ดีนะครับจุดนี้ถือว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวปืนได้ดีมากนะครับ แล้วตัวช่องบรรจุกระสุนนะครับตัวโม่เนี่ยเหมือนจะทำเป็นปีก นะครับให้มันโผล่ขึ้นมารับจานท้ายกระสุน เวลาปิดโม่เข้าไปนะครับ แทบจะไม่เห็นช่องว่างระหว่างโครงปืนกับตัวโม่เลยนะฮะ จะแนบชิดกันไปเลยอย่างของสมิธเนี่ยก็จะเห็นปลอกจานท้ายกระสุนที่มันโผล่ขึ้นมาแต่ Kimber ก็คือจะหุ้มปิดไว้หมดเลยนะครับ ช่องว่างหน้าโม่ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้น้อยมากซะทีเดียวพอให้เห็นอยู่นิดนึงแต่เท่าที่ดูก็ชิดแหละ ชิดพอสมควรแล้วตัวล็อกโม่ก็มีทั้ง ปลายด้านหน้านะครับแล้วก็ ล็อกที่โครงปืนนะครับก็เหมือนกับของสมิธเลย แต่ลักษณะของปุ่มปลดโม่จะเหมือนของรูเกอร์นะครับที่ต้องกดให้ยุบลงไปในโครงปืนนะครับกดปุ่ม ยุบเข้าไปแล้วก็ผลักโม่ออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะโม่หมุนทางเดียวกับสมิธนะครับก็คือทวนเข็มนาฬิกาเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณ side plate นะครับก็คือแผ่นที่เขาปิดทับโครงปืนเวลาเราจะถอดล้างชิ้นส่วนด้านในนะครับ ก็คือแผ่นนี้อยู่ฝั่งทางด้านขวาเหมือนกับของสมิธนะครับเปิดโม่ให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะครับ อย่างของสมิธเนี่ยเขาจะแยกชิ้นเขาจะแยกเป็นคนละชิ้น แต่ของ Kimber รุ่นนี้เขาจะรวมมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับท่านจะเห็นรอยนะครับที่เขามาประกบติดกันเนี่ยนะครับรอยเนี้ย ซึ่งรอยตรงนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะ ช่องว่างเขาก็ค่อนข้างห่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของสมิธเนี่ยเขาจะปิดแบบเนียนแทบจะไม่เห็นรอยเลยนะครับ คือประกบกันชิดพอดีเป๊ะมากนะฮะ แต่ของ Kimber เนี่ยก็จะมีรอยให้เห็นแต่ก็ไม่ใช่จุดใหญ่โตอะไรนะครับเรื่องเล็กนะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะครับมียี่ห้อหนึ่งที่ทำแบบนี้ก็คือคอส จากเยอรมันนะครับปืนลูกโม่กระบอกแพงๆ 3-4 แสนนั่นแหละครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ มาทั้งแผ่นแบบเนี้ยทั้งซีกเลยนะฮะ ซึ่งเท่าที่ดูมันก็น่าจะง่ายต่อผู้ผลิตนะครับผลิตง่ายประกอบง่ายประมาณนั้นนะครับ จุดที่ผมชื่นชอบนะครับปืน Kimber K6S เนี่ยก็น่าจะเหมือนกับหลายๆคนที่ชอบมันนะครับเป็นเรื่องของไกปืน ต้องบอกว่าไกดีมาก ไกดีกว่าปืนสมิธด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้ผมยอมรับเลย ดีกว่าสมิธเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเทียบกันปืนเดิมออกจากโรงงานเนี่ย ไก smooth มาก แล้วก็จังหวะ cock คือไวมาก ไวกว่าของสมิธนะครับ ระยะไกเขาค่อนข้างสั้นกว่า cock ได้ไวกว่านะครับ ไม่รู้เขาออกแบบอีท่าไหนทำได้ดีมากจุดนี้ผมชื่นชอบจริงๆ น้ำหนักไก double action นะครับอยู่ที่ประมาณ 10 ปอนด์เท่านั้นเอง น้ำหนักไก 10 ปอนด์เนี่ยมันก็น่าจะเทียบกับสมิธที่แต่งมาจาก Performance Center พวกตัว PC ทั้งหลายนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 10 ปอนด์ แต่ถ้าเกิด standard เดิมๆก็ประมาณ 12 ปอนด์ ตัวนี้จะเบากว่านะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น Single Action นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3-4 ปอนด์ ไกหลุดคมนะครับ ไกดีมาก ในส่วนของศูนย์ปืนนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชื่นชอบนะครับ ศูนย์เขาใหญ่มาก แล้วก็แต้มจุดขาวมามองเห็นศูนย์ชัดมากนะครับ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะ ศูนย์สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเลย สำหรับระบบจุดชนวนของเจ้า Kimber K6s เนี่ยนะครับ เขาก็จะใช้ Transfer Bar นะครับ ซึ่งก็เป็นระบบเดียวที่อยู่ในปืนลูกโม่ของ Ruger นะครับ ก็คือจะมีแผ่นเล็กๆ ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ คอยรับแรงกระแทกจากนกสับ แล้วก็ส่งผ่านไปถึงเข็มแทงชนวน ซึ่งเขาฝังซ่อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบ Transfer Bar นี้ก็ถือว่าเป็น safety ที่สุดยอดอีกระบบหนึ่งนะครับ ปืนตกปืนหล่นกระแทกพื้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าปืนจะลั่นนะครับ ไม่มีทางลั่นได้เลยนะฮะเพราะว่ามันฟาดไปไม่ถึงเข็มตัวนกปืนมันไปยันกับโครงปืนซะก่อนนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยมากนะฮะ ให้ดูนิดหนึ่งนะครับที่ side plate ตัวนี้ จะต่างจากยี่ห้ออื่นที่เขาจะใช้น็อตที่เป็นน็อต ปากแบนนะครับ ใช้ไขควงปากแบนไข แต่อันนี้จะต้องเป็นหกเหลี่ยม เวลาจะถอดโม่นะครับก็ต้องไขน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะ ถอดโม่ไปด้านหน้า ลักษณะการถอดก็คล้ายๆของสมิธนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นปืนที่ สวยนะครับ สวยมาก <laughs> ขนาดกำลังดีไม่ได้เล็กได้ใหญ่จนเกินไปนักนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ น้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 670 กรัมเท่านั้นนะครับ พูดถึงค่าตัวนะครับสำหรับกระบอกนี้ที่นำมารีวิวให้ชมเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ในล็อตของปืนสวัสดิการนะครับ สวัสดิการกรมการปกครอง ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าๆสูงกว่าของสมิธนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับสมิธ M60 นะ Kimber จะสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ราคาที่เมืองนอกเนี่ยก็แพงนะ แพงกว่าของสมิธนะครับ ราคาจากหน้าเว็บไซต์ของ Kimber เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 US ดอลลาร์นะครับ ราคาจะสูงกว่าสมิธครับ การที่ราคาบ้านเราสูงกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะครับ
คราวนี้มาทดสอบยิง Kimber K6S กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูกลุ่มที่ระยะ 10 เมตรครับ เดี๋ยวจะลองยิงทั้งหมด 5 นัดนะครับ กระสุนที่ใช้ก็เป็นลูก Wadcutter 148 เกรดนะครับ เดี๋ยวจะบรรจุไป 5 นัดนะครับ เดี๋ยวจะยิงแบบ Double Action นะฮะ ยิงจบ 5 นัดนะครับ เดี๋ยวออกไปดูเป้ากันนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงได้นะครับ ก็จะกินขวานิดหน่อยนะครับ กินขวานิดหนึ่ง กลุ่มกระสุนก็อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าพออาศัยนะครับ พออาศัยเลยล่ะกับปืนลำกล้องสั้นๆแค่ 2 นิ้วนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นปืนที่ ดีนะ รูปทรงสวยงามนะครับ ความจุกระสุนก็ 6 นัดนี่ก็ถือว่าเยอะสำหรับปืนลูกโม่ขนาดเล็กนะครับ ชื่อชั้น Kimber ก็ไม่ได้เป็น2รองใครนะครับ คุณภาพก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง รวมถึงราคาค่าตัวก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถือว่าสูสีกับเจ้าตลาดอย่างสมิธนะฮะ อาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปืนราชานะครับ ที่นำมาให้รีวิวทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากไม่มีสปอนเซอร์ผมก็เลยต้องเอาของมาขายเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับ มาเป็นค่าเป้าค่ากระสุน ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับ เป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ ที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง ต่างที่การทำผิวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้ง ขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับ สร้างแค่ 20,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ งานสวยมาก เหรียญคมชัดมากนะ ตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ 150 นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ 200 นะครับ 2 เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ 150 รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doogun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ ตอนนี้ที่วัด300แล้วนะครับ ไม่เชื่อไปดูที่วัดได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่ง ที่วัดตอนนี้400นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองฝาบาทนะครับ สีทองสวยงามมาก อันนี้สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 5,000 เหรียญ สร้างแจกในพิธี แต่ตอนนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ ผมก็เอาเท่าที่วัดครับ เหรียญละ200 ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doogun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doogun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้2ช่องทางครับ